ยี่สิบห้า เอส ราคาเบามาก สองพันเก้าร้อย ลูกค้า สองพันเก้าร้อย แม่ นะคะ แล้วแบบปนแฟชั่นมาเยอะมาก หนูบอกเลยนะอันนี้หนูเปิดเช็คแล้ว ได้งานแบบติดแก่หรือแนวแบบเชิ้ตเดรสอะแม่เดรสที่เป็นกระดุมหน้าอะไรเงี้ยแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ที่เหลือคือแนวสไตล์แฟชั่นวัยรุ่นใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดเลยลูกค้าเนี่ยสไตล์เนี้ย แขนตุ๊กตา เออแบบนี้เลย ลูกละ สองพันเก้าร้อย ลูกค้าสายเดทมีไหมสายเดรส สายเดรสมีไหมคะสายเดรสลูกค้า เออมาเอานะ สองพันเก้าร้อย
เดินไปที่ไหน
นี่ ลูกค้า รหัส ซี เอฟ ก้อนใหม่อะไรนะ
เบอร์ไม้ศูนย์เก้าค่ะ
บอใบไม้ศูนย์เก้า สองพันเก้าร้อยนะคะลูกค้าเดทแฟชั่นเน้นสั้นนะตัวสั้นตัวสั้น เดทแฟชั่นตัวสั้นนะคะจะอยู่ประมาณแบบประมาณเข่าประมาณนี้ มินิเดรสวิวนี้ออกสไตล์แฟชั่นออกสไตล์คาเฟ่ดีเลย สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อยแม่เนี่ยแบบเนี้ยไอ้พวกเดทที่เป็นแบบธรรมดาอย่างเงี้ยหนูหนูนั่งแยกเมื่อวานนี้ลองเช็คแล้วก็แยกดูใช่ไหมแบบธรรมดา แบบอย่างเงี้ยรวมรวมกันน่ะ ประมาณแค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้ารวมงานเสียด้วยนะ เออคือดีมากเลยล็อตเนี้ยใครอยากได้แนววัยรุ่นวัยรุ่นปนเยอะขึ้นน่ะลูกค้ามาเอานะคะมาเอาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยคือเซ็ตงานแก่ที่หนูแยกไว้เดี๋ยวหนูโชว์ให้ดู นะคะแยกเช็คไว้ว่าเออมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้า แนวนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้า แยกเอาไว้ให้ อย่างนี้นะที่จะเจอติดปนไปลูกค้า แนวนี้ แนวแบบแม่บ้านนิดนึงใส่ลำลอง อะไรอย่างนี้ลูกค้า หนูถอยพัดลมไปอีกได้ไหมลูก ถอยไปอีกหน่อยนึงจ้ะฮะ เออแรงรุนเหลือเกิน เรื่องนี้เป็นกิมมิกนะความปัดไหล่ ความปัดไหล่แฟชั่นแบบนี้ นี่สองพันเก้านะคะลูกค้า เนี่ยแบบเนี้ยแบบแก่เนี่ยอยู่ในยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่หนูบอกอ่ะเดี๋ยวหนูหยุดตรงนี้ออกเลยนะหยุดตรงนี้ออกให้นะแม่ลองดูงานหัว ลองดูงานหัว นี่อย่างเงี้ยเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เจอ
อะไรนะ
มาแล้วด่าก็คือเอามาเปิดเออเขาขึ้นเลย เพราะว่าหาไม่เจอหัวแต่ที่อยู่ไหนนี่ อยู่ด้านล่างเนี่ยอย่างเงี้ยผ้ายืดอย่างเงี้ยมีปนนะลูกค้า สองพันเก้าแม่
โอ้สวยว่ะ
เดซสั้นสองพันเก้าลูกค้า
อุ้ยแซ่บไปไหน
นี่ นี่ ที่เหลือเนี่ยสไตล์วัยรุ่นเลยนะ นี่ ได้ประมาณร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบลูกค้าบวกลบประมาณนี้แต่จริงๆอะถ้าเดซสั้นจะอยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบเลยนะจะได้ค่อนข้างเยอะ จะได้ค่อนข้างเยอะเลยลูกค้า ตกเดทประมาณสิบ สิบเจ็ดสิบแปดบาท นะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดบาทรหัสเชฟลูกใหม่อะไรนะอีกรอบหนึ่ง
บอยไม้ศูนย์ห้าค่ะ
อุ้ยน่ารัก
ไอ้บอยไม้ศูนย์บอยไม้ศูนย์เก้าค่ะพี่พลอย
บอใบไม้ศูนย์เก้าค่ะลูกค้า
เอา เอาเอพีเจใช่ปะ
บอใบไม้ศูนย์เก้านะลูกใหม่ลูกค้าจ๋า บอศูนย์เก้า นี่ จะเริ่มเป็นแบบแฟชั่นวัยรุ่นละ งานหัวและ แบบนี้ นี่ แบบนี้เลย นี่ สี่สิบห้าโล เชียร์ให้เอาล็อตนี้นะแม่ ล็อตนี้ออก แฟชั่นดีเลย จะมีติดแบบแก่ๆไปก็คือประมาณที่พลอยบอกเลยนะยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แม่จะเป็นแบบตอนต้นต้นกระสอบที่หนูบอกเนี่ยแล้วก็จะไปลุ้นพวก คาเฟ่แบบเนี้ยได้เลย ลูกค้าสองพันเก้า นะคะ สองพันเก้านะ เรียนนี้เป็นแบบใส่ใส่เอี๊ยมแบบนี้ ใส่เข็มขัดแบบนี้ สี่สิบห้ากิโลค่ะ
ลูกรีวิวจอจานสี่สี่นะคะ
ลูกรีวิวจอจาน
สี่สี่ค่ะ
สี่สิบสี่แม่ ใครจะเอาก้อนรีวิวพิมพ์จอสี่สี่ได้เลย นะคะพิมพ์จอสี่สี่ได้เลยนะ อุ้ย ใส่มากเนี่ยแบบเนี้ย นี่ ยี่สิบห้า เอส เอส ป้ายบูนะคะลูกค้า ยี่สิบห้า เอ เอส ป้ายบูนะคะ นี่ อันนี้เข็มขัดของตัวนี้ อลังการงานสร้
เจอขอบคุณที่อายเลือกโต
ให้ดูทั้งหมดเลยเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วแม่ ประมาณนี้เลย สองพันเก้าร้อยนะคะลูกค้าค่ะสองพันเก้านะ
อุ้ยสาวเหนือ
ลูกใหม่บอใบไม้ศูนย์เก้านะคะลูกค้า เอาก้อนใหม่ไปเปิดลุ้นได้นะ แขนตุ๊ก นี่ สี่สิบห้ากิโล ไปต่อนะแม่ไปต่องานขาสั้น หน้าขาสั้น ฝากไว้ด้วยตัวนี้เดท ยี่สิบห้า เอส เอส ป้ายปูราคา สองพันเก้าร้อย แม่ แบบแก่แบบลำลองมีติดนะคะย้ำอีกรอบนะแม่แต่ว่าล็อตเนี้ยผสมแฟชั่นเยอะมาก พัน